เป็นมุมเฮงค่ะนะคะเป็นมุมที่ดีมากมายเลย
โอ้
มีฮกลกซิ่วอะไรดลใจให้มีฮกลกซิ่ว
ก็ช่วง ขึ้นบ้านใหม่ที่ผ่านมานะคะประมาณช่วงเดือนต้นเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อนเอามาให้เพื่อนสนิทเลยเพื่อนสนิทตั้งแต่สมัยเรียนเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาก็มาทำบุญด้วยแล้วเขาก็เอาฮกลกซิ่วนี้มาให้แล้วเราก็มองว่าสวย
รู้จักไหมฮกลกซิ่วคืออะไรอ่ะ
ก็เหมือนกับเทพเจ้าของจีนป่ะที่ช่วยในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ในแต่ละเทพเขาก็จะมีแบบจุดเด่นของแต่ละเทพใช่ไหม
เฮ้ยเหลือเชื่อ เธอศึกษาเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอ
ก็พอรู้บ้างแต่ไม่ได้รู้ละเอียด
ไม่น่าเชื่อ
แต่พอเห็นว่าเขาเอามาให้มันไม่ได้เป็นฮกลกซิ่วเหมือนที่เราเคยเห็นนะมันสวยดี
ถูกต้องค่ะเขาถูกแปลงเข้ามาสู่ยุคแห่งความน่ารักก็เลยมีการแปลงทั้งหมดคราวนี้ต้องบอกแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
หน้าบ้านเปรียบเสมือนการดักทรัพย์เป็นประตูทรัพย์เดินเข้ามาเนี่ยเขาเชื่อว่าฮกลกซิ่ววางอยู่ตรงใกล้ประตูเนี่ยก็เปรียบเสมือนฐานทรัพย์ที่ดีนะคะนี่คือจุดหนึ่งในจุดที่อาจารย์มองว่าเป็นเรื่องที่วางได้ถูกหลักและจุดนี้จะเป็นจุดพลังงานที่ดีนะคะ
อ๋อ ค่ะ เข้าเลยหนูเข้าเลย
โอเคเข้าเลย
อาจารย์
โอ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่โบ
ตั้งนานเพิ่งมา
เข้าแล้ว
โอเค
คนดีต้องเข้าแล้ว
จบ นางแก้เคล็ดนะคะ
ใช่หนูเข้าเลย
ดังนั้นจุดนี้เป็นจุดทรัพย์ที่ดีในกรณีแบบนี้ค่ะถ้าเป็นไปได้ถ้าเกิดมีการแบบหลายๆคนอาจารย์ขาถ้าไม่อยู่ตรงนี้ได้ไหมเปิดประตูมาตรงบริเวณที่เป็นโซฟานั้นนะฮะจะต้องมีเหมือนกับเขาเรียกตู้โชว์ใช่ไหม
อืม อ่า
แล้ววางฮกลกซิ่วเปิดมาปั๊บเจอฮกลกซิ่วสองจุดจุดนี้กับจุดนี้คือจุดพลังทรัพย์ที่ดีดังนั้นจุดนี้อาจารย์เป็นจุดที่มองว่าเหมาะสำหรับการวางสิ่งเพื่อเสริมทรัพย์เข้ามาได้ตลอดเวลา
เจอเลย โอ้แจ๋วเลย